สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้สำหรับใครที่ชอบไม้พม่าสีดอกเข้มตาดำแล้วก็เป็นงานไม้ป่าที่หายากอีกหนึ่งตัวเลยครับโนบิเรตาดำนะครับผมโนบิเรตาดำนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าแท้พม่าที่หายากนะครับผมวันนี้มีงานกอมาสวยฟอร์มกอสวยหมดเลยนะครับผม เนี่ยครับ งานกอสวยๆหมดเลยนะครับผมวันนี้โนบิเรตาดำนะครับผมเนื่องจากเขายาวประมาณเมตรกว่านะครับผมแต่ละกอนะ วันนี้จัดส่งนะครับผม1กิโลผมขาย 900 บาทรวมส่งนะครับผมเป็นงานกอโคตรคุ้มนะครับผม1กิโล900 บาทรวมส่งนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมทักแชท add ไลน์โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม แต่ละกอสวยยาวเฟื้อยอลังการนะครับผมและหน่อใหม่ก็กำลังแตกขึ้นมาสวยเต็มเลยนะครับผมสำหรับโนบิเร่นะครับผม โนบิเร่กล้วยไม้ป่าแท้พม่านะครับผมเป็นงานกอสวยอลังการหมดเลยเห็นไหมครับ งานกอสวยอลังการหมดเลยนะ1กิโล900 บาทรวมส่งนะครับผมเนื่องจากกล้วยไม้ค่อนข้างยาวนะครับผมเป็นกอยาวเลยค่าส่งก็จะแพงนิดนึงนะครับผม ใครสนใจ3กิโล3กิโลวันนี้ผมคิดแค่ 2,400 บาทรวมส่งเท่านั้นสำหรับโนบิเล่นะครับผมโนบิเล่ตาดำพม่านะฮะ ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะ เนี่ยครับผม ไม้พม่าค่อนข้างจะทนนะครับผมเดี๋ยวก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เต็มเพราะว่าเป็นงานไม้กอยาวหมดเลย น้อยนะครับผมที่จะได้โนบิเลสวยๆกอยาวๆใหญ่ๆมาแบบนี้คือสมบูรณ์มากครับผมดูครับ ดูความยาวอลังการมากครับผม คือคุ้มมากผมจะบอกเลยว่าได้ไปคือคุ้มมากนะครับผมแล้วยอดก็คือกำลังแตกออกมาสวยเลยสำหรับโนบิเร่ตาดำนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้พม่านะครับผมซึ่งเป็นงานกอสวยนะครับผมน้อยที่จะได้มาแบบนี้นะครับผมสวยจริงๆผมยอมรับว่าไม้เซตนี้มาแบบนายพรานเก็บให้ผมได้สวยมากคือไม่มีไม้เล็กเลยครับผมเป็นไม้ใหญ่สวยหมดเลยนะครับผมเอาไปปลูกแป๊บเดียวรอฟื้นตัวก็แตกกอออกมาสวยแล้วเพราะไม้เข้ามาเป็นกอกันอยู่แล้วนะครับผมแบบนี้นะวันนี้โนบิเล่งานกอนะครับผมงานกอสวย1กิโลเพียง900บาทรวมส่งนะครับผมใครรับ3กิโลผมคิดแค่ 2,400 บาทรวมส่ง สนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับโนบิเร่ตาดำของเรานะครับผมสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมงานกองงามๆนะครับผมกำลังทอดยอดแตกยอดขึ้นมาใหม่นะฮะโนบิเร่ แล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างยาวเฟื้อยเลยดูครับผมลำสมบูรณ์มากนะครับผมเขาเพิ่งออกดอกไปอาจจะมีเหี่ยวบ้างนะครับผมแต่คือไม้ได้มาสมบูรณ์จริงๆ ผมยอมรับว่าโคตรสวยจริงๆนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 เลยนะครับผมวันนี้โนบิเร่งานกอผมจัดจำหน่ายแค่1กิโล900 บาทรวมส่งนะครับผมใครรับ 3 กิโลขึ้นไป ผมพิเศษให้ 2,400 บาทรวมส่งนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้าเราไปขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ